สะพานขาวข้ามฟาก หอยหลากจากล้ำ คลองน้ำสามรส นี่คือสโลแกนของกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนและท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ หมู่บ้านท่ายาง ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล ชุมชนเก่าแก่แห่งปากบารา ที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับคลองละงู โดยจุดเริ่มต้นมาจากการรวมกลุ่มของคนในชุมชนที่เล็งเห็นถึงทรัพยากรในท้องถิ่น นำมาต่อยอดเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ สร้างรายได้จากวิถีชีวิตชุมชน เที่ยวล่องท่องคลองบ้านท่ายางในรูปแบบ One Day Trip จะน่าสนใจแค่ไหนตามมาเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการนั่งเรือชมป่าอเมซอนบ้านท่ายาง ป่าชายเลนที่มีต้นโกงกาง ต้นตะบูน และมีต้นจากที่ขึ้นตามธรรมชาติอย่างอุดมสมบูรณ์ โดยชุมชนสามารถใช้ประโยชน์จากต้นจากเพื่อสร้างรายได้ นำผลมารับประทาน ส่วนใบใช้ห่อขนมมุงหลังคา และนำมาทำเป็นเครื่องจักสานได้หลายรูปแบบ เที่ยวท่องล่องคลองต่อมาเรื่อยๆ ก็จะพบกับฝูงนกกระยางที่บินเหนือน้ำคลองละงู เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายทางชีวภาพ นอกจากนี้ยังมีต้นลำแพนอายุเก่าแก่กว่า 400 ปี ที่โผล่พ้นน้ำตั้งตระหง่านอยู่กลางทะเล เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ โดยคลองละงูเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในจังหวัดสตูล ตลอดสองข้างทางเราจะได้เห็นการดำเนินชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับสายน้ำ อย่างเช่นการดักปูดำด้วยไซปู เป็นอาชีพหลักของชาวบ้านท่ายาง รวมถึงการหาหอยลาหลาหรือหอยเม็ดขนุน ที่ทำรายได้สูงถึงกิโลกรัมละ 40 บาทเลยทีเดียวค่ะ ที่ขาดไม่ได้ของโปรแกรมท่องเที่ยวครั้งนี้ก็คือเมนูอาหารเที่ยงที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวท่ายาง กุ้งหอยปูปลาหาได้ในชุมชน และต้องมีปูดำปูทะเลตัวใหญ่ๆ สดๆ แบบนี้ค่ะ โดยกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านท่ายาง มีการบริหารจัดการที่กระจายรายได้ให้กับคนในชุมชน พร้อมกับอนุรักษ์ธรรมชาติเพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน เส้นทางท่องเที่ยวชุมชนบ้านท่ายาง พายเรือชมธรรมชาติสองฝั่งคลอง หาหอยยกไซปู เรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้าน ยังคงรอต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีค่ะ
รวมอนุรักษ์ธรรมชาติพงไพร ไปกันไหม จะพาเธอไปท่ายาง ไปไม้บ้านฉัน ไปละเที่ยวกันท่ายาง